เออพูดอะไรไปหลักฐานต้องมานี่ไงครับนี่ไงปราสาทตาเมือนธมเออล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ประกาศไว้ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด สองสี่เจ็ดแปด ในราชกิจจานุเบกษานะครับกำหนดโบราณสถานสำหรับชาตินะครับจังหวัดสุรินทร์ พี่น้องจังหวัดสุรินทร์ครับภูมิใจเถิดปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนธมนะครับสมัยนู้นมันยังแบ่งส่วนราชการ ไม่ละเอียดสมัยนี้แบ่งละเอียดแล้วเป็นแต่ก่อนบอกว่าอำเภอเมืองนะครับตำบลบักใดนะครับนะเอออันนี้คือภาษาไทย อ่าแล้วทีนี้ปัจจุบันมันเป็นอำเภออำเภออะไรวะเอออำเภออะไรตรงนั้นลืมแล้วนะครับนะ เอ่ออำเภออะไรวะลืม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 อ่าช่วยหน่อยช่วยคอมเมนต์ขึ้นมาหน่อยอำเภออะไรครับนะอันนี้เป็นหลักฐานนะครับเป็นหลักฐานที่ว่าปราสาทตาเมือนนี่เป็นของเรานะครับนี่อันนี้ชัดเจนอันนี้ทำมาให้ใหม่นะครับอันนี้ทางเพจ อาเซียนมองไทยก็ทำมาให้ใหม่ราชอาณาจักรไทยประกาศขึ้นทะเบียนปราสาทตาเมือนธมเป็นโบราณสถานของชาติตั้งแต่วันที่แปดมีนาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด สมัยอธิบดีกรมศิลปากรชื่อหลวงวิจิตรวาทการหลักฐานชัดเจน หลักฐานชัดเจนหนักแน่น เออเป็นมาตั้งเก้าสิบปีแล้ว เก้าสิบปีแล้วครับนะเขมรอย่ามั่วเขมรอย่ามั่วนะเออเขมรนี่มันชอบมั่วนะครับนะอ่ะพ่อแม่พี่น้องครับเออพอพูดเรื่องนี้แล้วเนี่ยเออผมพูดคนเดียวเนี่ยก็จะหาว่าผมเอ่อผมเป็นคนเอ่ออะไรนะ เป็นคนที่แบบ เอ่อพูดเอาแต่ได้อะพูดเอาแต่ได้เออผมไม่พูดเอาแต่ได้นะดังนั้นท่านทั้งหลายครับ เรามาดูเรามาดูว่าเอ่อขนาดนักวิชาการ นักวิชาการของเรานะครับ อขออภัยนะครับขออภัย ขนาดนักวิชาการของเราก็ดีแม้กระทั่งนายทหารของเราก็ดีนะครับที่ทำหน้าที่ <coughs> ในการปกป้องรักษา ความมั่นคงของชาติ
ก่อนอ่ะเอาตรงนี้
อาตาเมือนธมเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรมากเราไม่ได้ปฏิเสธพื้นที่ที่ทับซ้อนยังปักปันไม่แล้วเสร็จมันมีจริงนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยกองกำลังที่เราวางไว้ที่บนปราสาทตาเมือนธมถูกต้องแล้วเพราะยังไงร้อยเปอร์เซ็นต์คือของเราเพราะข้อตกลงความมั่นคงก็ชัดเจนเวลาฝ่ายนู้นจะมาเที่ยวเราเป็นคนคุมเปิดปิดนั่นแสดงว่าเราเป็นเจ้าของพื้นที่ฉะนั้นตัวเนี้ยต้องหนักแน่นและไม่มีการถอนกำลังออกไปทั้งนั้นเพราะไอ้พื้นที่ทับซ้อนเนี่ยมันมันใกล้กันไง แบบที่ต้นว่าแต่แรกอะเผลอไม่ได้
อ่า
ใครถอยไปก่อนไอ้นั้นค่อยคืบเข้ามาคืบเข้ามาแล้วพอคืบเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นปัญหาการที่จะผลักกันออกเนี่ยเดี๋ยวมันทะเลาะเบาะแว้งกันแน่
ฮะ อืม
ฉะนั้นเราก็ต้องยืนหลักเรื่องตัวปราสาทก่อนและเรื่องพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยเราจริงๆน่ะยืนแบบเดิมมันถูกแล้ว ก็คือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ปีหกสองที่ตกลงเพราะเราเป็นคนคุมพื้นที่นี้เสร็จซึ่งกันและกันที่จะปลอดทหารเราก็ยืนอยู่แบบเดิมอ่ะถ้าจะต้องปลอดจริงๆตามนั้นเราก็ต้องดูฝั่งกัมพูชาก่อนเฮ้ยถ้าคุณไปแน่ผมก็ก็ไป
อ่า
เออไม่ใช่ใส่กางเกงก้นขาดขึ้นมาคอยแต่จะ
อ่า อ่าไม่ได้ไม่ได้แต่ถ้าคุณไม่ไปผมก็อยู่ของผมแบบเนี้ย
แอบอยู่อะไรอย่างนี้ อ่า
เออก็เท่านั้นล่ะ
ฮะ
แต่ตอนเนี้ยก็เชื่อมั่นว่ากองทัพภาคสองเนี่ยหนักแน่นเพราะเราดูแล้วเพราะว่าผบ.ทบ.ก็บอกอ่ะรับ
อ่า
แนวนโยบายมาแต่
อ่ะกดหัวใจให้กองทัพภาคที่สองนะครับเอ่อโดยเฉพาะท่านแม่ทัพนะครับเอ่อบุญศิลป์ภาคกลางโอ้โหเป็นเสาหลักของกองทัพภาคที่สองครับเอ่อและท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็คือทหารแข็งครับช่วงนี้เอ่อทหารเขาแข็งเขาสามัคคีกันเขาพูดทำนองเดียวกันเอ่อและการพูดท่วงทำนองเดียวกันของทหารเนี่ยมันส่งสัญญาณออกมาว่าไม่เอารัฐมนตรีเอ่อกลาโหมนะครับนะผมเชียร์ทหารครับนะ
ยืนยันว่าให้ทัพภาคสองก็เป็นฝ่ายปฏิบัติตอนนี้ทัพภาคสองก็ยืนยันว่าเฮ้ยยังไงไม่มีการถอยอยู่แล้ว ก็เพียงแต่ใช่ครับ
อ่าไม่ถอยไม่เป็นไรอย่างนั้นผมถามเพิ่มนิดหนึ่ง
ครับ
และไอ้ประเภทมายืนกวนน่ะทำหน้าทำตาตะโกนแล้วยืน
ครับ ครับ
เนี่ยเห็นไหมประโยคต่อจากนี้ไปนะครับ เออมันเป็นมันเป็นการกระทำของฝ่ายเขมรล้วนๆนะครับเออสันดานเขมรครับสันดานไพร่ทาสครับนะ เออก็มายียวนกวนส้นตีนน่ะมายั่วยุแย่น่ะเออทหารของเราก็อดทนมาหลายมาหลายครั้งแล้วครับขู่จะยิงเราก็อดทนเออมาโวกเวกโวยวายเราก็อดทนมาชี้หน้าผู้พันป้อมเราก็อดทนอ่าแต่คราวนี้ครับเออนะครับคราวนี้ เราเห็นสันดานของเขมรขนาดเนี้ยเออแล้วเราจะตั้งรับยังไงอ่าฟังคำแนะนำจากท่านพลดอนนะครับ
ร้องเพลงชาติอย่างนี้ต้องไล่ไหม
ครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันก็ควรจะต้องมีการไปพูดคุยเพราะมีคณะกรรมการชายแดนอยู่แล้วที่จะต้องพูดคุยให้ไอ้อย่างนี้อย่ามาให้ก่อเกิดอาการกวนประสาทกัน
อืม
อ่าถ้าสมมุติมาร้องเพลงชาติอีก
เพราะถ้ากวนประสาทแล้วเป็นหาอ่าใช่เพราะมันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็มีแล้วเราก็ตอนหลังเนี่ยร้องเรียนกันไปเนี่ยก็ก็ยังเงียบๆกันไปอยู่ตั้งแต่ตุลาที่ผ่านมาครับ
อ่า คือคือเราต้องปฏิบัติเหมือนเดิม
อืม ใช่
พื้นที่นี้เราดูแลมาแต่ไหนแต่ไร
ใช่
จะมาอ้างส่งอ้างสิทธิ์จะมาร้องเพลงช่องเพลงชาติไปไปหน้า
ไปเออไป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 เล่นที่อื่นไม่ต้องมากวนประสาทใช่
ไปเล่นที่อื่นไปเลย เออ ฮะอ่ะ
เพราะเหตุเกิดตอนนั้นน่ะไอ้ตอนสิบสามกุมภาพันธ์น่ะแต่จริงๆก่อนหน้านั้นในปี ตุลาหกเจ็ดก็เคยมาเกิดอย่างเงี้ย แล้วก็มาเกิดกวนที่ผ่านมาแล้วตอนหลังนี่เงียบหายไปแล้วตอนนี้เกิดมามีประเด็นเรื่องอันเนี้ยมีประเด็นเพราะพอพอไปประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปนะไม่ใช่ประเด็นมากวนประสาทกันกลายเป็นประเด็นว่าบิ๊กอ้วนมาสื่อสารเรื่องการถอยกำลังอ่ะก็เลยเป็นปัญหาไปอีก เออ
เสแมวคำถามสำหรับตาเมืองทมอันนี้นะ
ครับ ครับ
เสแมวเศร้าใจไหมที่มันก็จะมีไอ้
ครับ
ไอ้คนไทยอีกจำพวกหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยอย่าคลั่งชาตินักอย่ารักชาตินัก
ครับ ครับ ครับ
มันยังปักปันไม่ได้เลยพวกเองรู้
ครับ
อ่าเดี๋ยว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 พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเออพี่หลวงขอส้นตีนหน่อยได้ไหม ขอส้นตีนน้อยๆขึ้นมานะขอฝากไปถึงไอ้คนไทยบางกลุ่มบางพวกนะครับมึงก็โลกสวยเกินไปชิบหาย คนไทยบางกลุ่มบางพวกนะครับ เออขอส้นตีนน้อยๆนะเตรียมกดนะพร้อมหรือยังเออเตรียมกดสติ๊กเกอร์ส้นตีนมานะครับฝากไปถึงไอ้พวกคนไทยโลกสวยนะ เออโคตรพ่อโคตรแม่งจะโลกสวยไปถึงไหนครับจะเสียดินแดนจะเสียอะไรให้เขมรอีกแล้วเนี่ยมึงยังจะมาโลกสวยกับเขมรอีกเหรอนะไอ้พวกชิงหมาเกิดนะครับนะเอาพร้อมแล้วกดส้นตีนได้เลยนะครับ
มันยังปักปันไม่ได้เลยพวกเองรู้ได้ไงเขาก็มีสิเอ้ยไอ้พวกนี้ควรเอาไปถ่วงน้ำไหมไอ้ความที่บอกว่าเฮ้ยอย่าคลั่งชาตินักอย่ารักชาตินัก
ครับ ครับ ไอ้ ครับ ครับ ครับ
มันยังปักปันไม่ได้เลยพวกเองรู้ได้ไงเขาก็มีสิเอ้ยไอ้พวกนี้ควรเอาไปถ่วงน้ำไหมที่มันก็จะมีไอ้
ครับ ครับ ครับ
ไอ้คนไทยอีกจำพวกหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยอย่าคลั่งชาตินักอย่ารักชาตินัก
ครับ ครับ ครับ
มันยังปักปันไม่ได้เลยพวกเองรู้ได้ไงเขาก็มีสิเอ้ยไอ้พวกนี้ควรเอาไปถ่วงน้ำไหมไอ้ความเห็นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่คลั่งชาติ มันเป็นการรักชาติแบบมีเหตุมีผล
อ่า
อ้าว ก็ไอ้ตรงที่มันไม่ชัดก็ไม่ชัดก็ไม่ได้ว่าอะไรอ่ะแต่ที่ตรงที่ชัดแต่ผมจะอยู่มีอะไรไหม
เออ
มีอะไรไหมอ่ะเออ
ก็ถูกต้องแล้วอ่ะ
เออ
เออ ไอ้ตรงไม่ชัดก็ต้องปฏิบัติเสมอภาคถ้า
ฮะ ครับ
อ่า
คุณปฏิบัติตามนั้น ผมก็ปฏิบัติ แต่ถ้าคุณไม่ปฏิบัติ ผมก็ไม่ปฏิบัติก็เท่านั้นละครับ
อืมนะอ่ะ
อ่าก็เท่านั้นแหละครับเอออันนี้นะเป็นเพจอ่าเขาบอกว่าอีสานใต้นัดรวมพลให้กำลังใจแม่ทัพภาคสองปกป้องปราสาทตาเมืองทมนะครับนะ เอออันนี้ออกออกข่าวมาแล้วนะครับออกข่าวมาแล้วท่านทั้งหลายครับเออพี่หลวงมาไกลขอขอพวกเราฟังสคริปต์นี้ดีกว่าครับชัดเจน
ให้พี่น้องประชาชนที่ อยู่ในพื้นที่อีสานใต้ อีสานใต้ก็ประกอบด้วยอุบล ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์สี่จังหวัดนี้ อยู่ติดกับพรมแดน ระหว่างไทยกับกัมพูชา
อ่าอันนี้ชัดเจนนะครับ
ตลอดแนวเทือกเขาพนมดงรักหรือพนมดงรัก วันนี้เขาทนไม่ได้ครับพี่น้องประชาชนในสี่จังหวัดไม่ว่าจะเป็นอุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ทนไม่ได้กับพฤติกรรมของรัฐมนตรี เจตนาที่จะสั่งการให้ทหารไทย
ทางอีสานทางชายแดนไทยกัมพูชาเกิดอะไรในวิธีเช็คอย่างหนึ่งก็คือ
ถอน ทหารออกจากพื้นที่ปราสาทตาเมืองทมโดยอ้างเหตุผลว่าไม่ต้องการให้เกิดสงครามขึ้นในอนาคต
คุยกับคนในพื้นที่
เออกลัวสงครามไงเล่า
อ้างว่าเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการปะทะกันเพราะจะมีการไขว้กันวัดกันระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาหลายครั้งซึ่งในความเป็นจริงแล้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของชาติใดก็ตามถ้าแสดงความคิดเห็นอย่างนี้ หน้าที่ของนายกรัฐมนตรีหรือหน้าที่ของประธานาธิบดีของประเทศนั้นเขาจะปลดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม คนนั้นทันที
เห็นด้วยครับเห็นด้วยครับเออแสดงความอ่อนแอเออแสดงความอ่อนแอสุ่มเสี่ยงจะเสียอธิปไตยเนี่ยเขาไล่ออกเลยครับไม่ใช่แค่ปลดนะครับไล่ออกทันทีครับ เออไม่มาปล่อยไว้อย่างนี้หรอกครับหลายครั้งแล้วนะครับเออตั้งแต่กล้วยน้ำว้าแล้วกูจำได้นะกล้วยน้ำว้าเออกูจำได้นะครับเออเรือเรือเรือรบพม่ายิงเรือประมงไทยด้วยกูก็จำได้เออก็เรือประมงไทยแล้วเออล้ำเข้าไปนี่เขาเลยยิงอ้าวพูดหมาหมาอย่างนั้นได้ไง เออพูดหมาหมาอย่างนั้นได้ไงใช่ไหมมันก็ต้องบอกว่าเอ้ยเออกองทัพเรือพม่าเนี่ยกระทำเกินเกินสมควรเกินกว่าเหตุ เออไปยิงเรือประมงไปไปยิงเรือพลเรือนได้ยังไงก็ต้องว่าไปอย่างนั้นจี แหม พอไม่จ่อปากปุ๊บก็ของเราล้ำไปนี่เขาเลยยิงอ้าวไปพูดอย่างนั้นนี่ชิปา
มีพฤติกรรม ขี้ขลาด
อ่าขี้ขาดตาขาว
ตาขาว มีพฤติกรรมเห็นแก่ชาติอื่นมากกว่าชาติของตนปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาเมือนธมนั้นถูกประกาศเป็นโบราณสถานแห่งชาติตั้งแต่วันที่แปดมีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด
นะ
เก้าสิบ ปีก่อน
เก้าสิบปีก่อน
ก่อนที่นายภูมิธรรมเวชยชัยจะเกิดขึ้นมาบนโลกนี้ ปราสาทตาเมือนธม เป็นแผ่นดินของประเทศไทย
อืม
ปราสาทตาเมือนธมเป็นแผ่นดินของสยามประเทศ ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อมาเป็นประเทศไทย ปราสาทตาเมือนธมเป็นของชาวไทยเป็นแผ่นดินไทยก่อนที่จะเกิดประเทศกัมพูชา แล้วจะสั่งสองครั้ง ให้ทหารไทยถอน กำลังออกมาจากปราสาทตาเมือนธม นี่เป็นเรื่องที่อัปยศที่สุด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่มีจิตสำนึก มีความหวงแหนในแผ่นดินไทย ต้องสั่งให้ทหารกัมพูชาออกไปจากปราสาทตาเมือนธมอย่ามาอยู่ใกล้ปราสาทตาเมือนธม
ถูกต้องครับ
คุณต้องถอยออกไปไม่น้อยกว่าสองร้อยห้าสิบเมตร
ถูกต้องครับ
จากปราสาทตาเมือนธมเขตแดนไทยกับกัมพูชา ลงไปทางทิศใต้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ดังนั้นทหารไทยนี่อยู่ห่างจากพรมแดนเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรของกัมพูชาจะต้องถอยออกไป อย่างน้อยต้องห่างจากเส้นเขตแดนเนี่ย ห้าสิบเมตรหรือร้อยเมตร เพราะมันเป็นพื้นที่ราบต่ำของกัมพูชา คุณต้องออกไปคุณจะมาเดินทะเลทะล่าทะเลทะเลอยู่ดิไม่ได้นะครับ
ใช่ใช่
ดังนั้นพี่น้องประชาชนในเขตอีสานใต้เขาจึงทนไม่ได้ คุณสัญลักษณ์ดอนศรี ผู้มีชื่อเสียง ในเขตอีสานใต้นี่ทนไม่ได้แล้วก็รวบรวมกับพี่น้องประชาชนชาวอีสานใต้ทั้งหมดอุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์เขานัดหมายกันที่จะแสดงพลังและ ให้กำลังใจกับกองทัพภาคสองซึ่งขณะนี้ไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคือสั่งการไปตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคม มาสั่งการอีกครั้งในวันที่หกหรือที่เจ็ดพฤษภาคมให้ถอนกำลังทหารกองทัพภาคสองออกจากปราสาทตาเมือนธม ให้เข้าไปอยู่ในบ้านตาเมียน ท่านทั้งหลายครับกองทัพภาคที่สองไม่ปฏิบัติตามประชาชนก็ให้กำลังใจกองทัพภาคที่สองและต้องการจะแสดงตัว ดังนั้นจึงมีการนัดหมายกันผมก็มีหน้าที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยผู้รักชาติรักแผ่นดินทุกท่าน วันที่สิบสองพฤษภาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา เก้านาฬิกาเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ไปรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีซึ่งก็ตั้งอยู่กลางเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับใครมาได้ก็มาใครมาไม่ได้ก็โพสต์ให้กำลังใจกันครับแสดงความคิดเห็น
สนับสนุนครับ อืมเชียร์ครับ
แสดง การให้กำลังใจกันทางช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok Twitter X Instagram เทรดหรือแม้กระทั่งในเทเลแกรมแสดงความคิดเห็นแสดงการให้กำลังใจทหารกองทัพภาคที่สองให้ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องแผ่นดินจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ดังนั้นใครที่ว่างใครที่พอจะเสียสละเวลาได้ วันที่สิบสองพฤษภาคมปีหกแปดอีกไม่กี่วันนี้แหละครับเก้าโมงเช้า
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญครับ
เก้านาฬิกา ไปรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดี กลางเมืองสุรินทร์เพื่อที่จะร่วมกันแสดงพลังในการปกป้องแผ่นดินและให้กำลังใจทหารกองทัพภาคที่สองใครว่างก็ไปกันนะครับส่วนผมก็ให้กำลังใจทุกท่านที่ทำหน้าที่ในการปกป้องแผ่นดินทั้งทหารทั้งประชาชน
อ่าขอบคุณนะครับท่านไทยกรพลสุวรรณนะครับอ่าให้ความคิดความเห็นชัดเจนตรงไปตรงมานะครับเออชัดเจนตรงไปตรงมาอ้าวนี่ ท่านทั้งหลายครับนี่ผมพูดไปแล้วนะเออประกาศของเออผมพูดต้นต้นรายการไปแล้วนะฝ่ายเขมรอ่ากระทรวงกลาโหมเขมรเขาออกประกาศไปแล้ว เอออันนี้วรรควรรคที่หนึ่งเนี่ยวรรคที่หนึ่งก็ไม่มีอะไรวรรคที่หนึ่งเขาก็พูดเรื่องการไปประชุมวรรคที่สองก็เอ่อพูดว่าได้ตกลงนู่นนี่นั่นแต่การตกลงใดๆเนี่ยไม่ไม่มีปัญหาไม่ได้เสียเอ่อไอ้เรื่องไอ้เรื่องพื้นที่ไม่ได้เสียนะครับแต่วรรคสุดท้ายเนี่ยแหละครับ วรรคสุดท้ายเนี่ยกองทัพกลาโหมทหารเขมรเนี่ย พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติเขมร นะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วต่อไปจึงขอสร้างความมั่นใจกับพี่น้องคนเขมรนะครับนี่วรรคสุดท้ายนี่เขายังมาขู่ไทยอีกนะครับ เออเขาพร้อมที่จะปกป้องและยังคงกำลังทหารเขาไว้อยู่พร้อมที่จะรักษาอธิปไตยของเขาในขณะที่ไอ้กลาโหมเราเนี่ยเออกลาโหมของเราเนี่ยอะไรครับถอยครับถอยอะไรอย่างนั้นนะครับอืมนะเออเนี่ยแหละมันมันแม่มันนึกถึงตอนที่เราเสียกรุงศรีครั้งที่สองเนาะเออตอนที่เราเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองอ่ะนะครับอารมณ์นี้เลยครับเอออารมณ์แบบไอ้ไอ้ออกยาจากกีอ่ะออกยาจากกีอ่ะเอ่อทะเลาะกันกันกับสมเด็จเจ้าตากอ่ะเออแต่ตอนนั้นเป็นพญาตาก ออกยาจากกีมันทะเลาะไงมันบอกว่ากูเป็นแม่ทัพไอ้กูเป็นกูเป็นขุนนางผู้ใหญ่ เออกูสั่งมึงต้องทำกูสั่งให้มึงถอนทหารออกจากประตูนี้ให้ไปเฝ้าประตูนู้นมึงก็ต้องทำหรือมึงจะมาสู้กับกูเออกูจะกุดหัวมึงเนี่ยเนี่ยโอ้โหเนี่ยแม่อยากเอาคลิปนั้นมาเปิดเหลือเกินนะครับ